สวัสดีครับวันนี้อยู่ในการชัวร์นิวนะครับกับผมธนกิจ อยู่สุขสวัสดิ์นะครับเป็นผู้เป็นพิธีกรและรายงานข่าวนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมขอส่งไว้ให้ภูมิพัฒน์รายงานเลยนะครับ
อ๋อ สวัสดีครับขอบคุณคุณธนกิจด้วยนะครับที่ส่งต่อให้ผมมานะครับก็จะเป็นช่วงรายงานสภาพอากาศนะครับวันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ต้องติดตามนะครับแล้วเฝ้าระวังนะครับลมแรงนะครับมันเป็นช่วง เอ่อ ฝนตกหนักมากนะครับระวังน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับมันจะมีสามปัจจัยนะครับที่ทำให้อากาศแปรปรวนนะครับนั่นก็คือมรสุมกำลังแรงขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากตรงนี้นะครับ คือร่องมรสุมพาดผ่าน ภาคเหนือของเรานะครับตอนล่างนะครับภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่งงใช่ไหมครับไม่งงโอเคแล้วภาคกลางตอนบนนะครับ มันแล้วก็จะมีภาคอีสานด้วยนะครับซึ่ง จะมีความกดอากาศนะครับต่ำนะครับต่ำกำลังแรงนะครับปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับก็คือภาคเหนือของเรานะครับ เออเราจะตัดไปที่ภาคสนามนะครับให้กับคุณภูชิตนะครับ
สัญญาณมาแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เรารับรายงานจากคุณภูมิพัฒน์ครับว่า ระหว่างฝนตกจะมีลมพัดแรงและมีฝนตกหนักขอให้ทุกคนระมัดระวังฝนกันด้วยนะครับ และหลบอยู่ในที่ร่มด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอส่งต่อให้คุณภูมิพัฒน์ครับ
อ๋อขอบคุณนะครับคุณภูชิตนะครับที่ให้เออเราเห็นในเอ่อภาพรวมของจริงนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในทางคุณภูชิตเนี่ยก็จะลมแรงมากๆเลยนะครับก็เอ่อผมจะตัดภาพไปที่คุณธนกิจเลยนะครับ
สัญญากลับแล้วใช่ไหมโอเคโอเคมา ครับก็ขอบคุณภูมิพัฒน์แล้วก็ภูชิตนะครับที่ลงพื้นที่ไปดูนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับข่าววันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วยกันรักษาโรคด้วยนะครับเพราะโลกจะร้อนแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ